ขณะเดียวกันนะครับเรื่องของการพัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะในเขตเมืองอย่างคลองเปรมประชากรก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้ได้อัปเดตกันด้วยนะครับเมื่อช่วงเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำคณะติดตามความคืบคืบหน้านะครับความก้าวหน้าของการพัฒนาคลองเปรมประชากรจากสวนเปรมประชาวนารักษ์เขตหลักสี่กรุงเทพไปถึงหน่วยหน่วยเรือคลองบ้านใหม่อำเภอเมืองปทุมธานีนะครับโดยการนี้ก็มีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนายฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยและก็คุณนวลพันธ์ล่ำซำหรือว่ามาดามแป้งก็เข้าร่วมคณะกับคณะผู้บริหารท่านอื่นๆด้วยนะครับก็มีทั้งแพทย์หญิงวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครร่วมคณะโดยโครงโดยโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรเป็นหนึ่งในโครงการในพระราชดำริตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้แก่กรุงเทพมหานครสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนกองทัพบก เอส ซี จี กลุ่มบิ๊กซีและก็ภาคีเครือข่ายนะครับได้น้อมนำพระราชดำริสู่การจัดทำแผนเป็นแผนแม่บทโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีการพัฒนารวมหกด้านการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตผ่านการก่อสร้างบ้านมั่นคงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานก็คือเขื่อนป้องกันตลิ่งและก็สะพานการพัฒนาคุณภาพน้ำในคลองเปรมประชากรการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนผ่านเชื่อมต่อล้อรางและก็เรือนะครับแล้วก็อากาศการสร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชนการจัดการสิ่งแวดล้อมและสุดท้ายก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยการเพิ่มรายได้ทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีอัตลักษณ์การคัดแยกขยะและก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวเพิ่งทราบนะครับว่าคลองเปรมประชากรมีความยาวถึง ห้าสิบ ห้าสิบจุดแปดสี่ กิโลเมตรอยู่ในเขตกรุงเทพนะ ยี่สิบสองจุดสามสี่ กิโลเมตร แล้วก็ปทุมธานีอีก ยี่สิบ กิโลและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีก แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรเลยนะครับ
อืม
นี่นะฮะได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอืม
ก่อนหน้านี้ก็มีการสร้างบ้านมั่นคงไง